ตุตา
สนับสนุนโดย จิ้มแจ่มน้ำจิ้มไก่รสกลมกล่อมและรสลิ้นจี่
Living Seamlessly เชื่อมชีวิตใหม่ให้ไร้รอยต่อ Noble B19 ใกล้ BTS อโศกและ MRT สุขุมวิทเริ่ม 6,200,000 บาท
สติหลุดเพราะหิวอย่างเงี้ยสนิเกอร์สหน่อยไหมฮะ เฮ้ยดีขึ้นมา
โอเคเลย อย่าให้ความหิวทำให้คุณเปลี่ยนไป ถึงเวลารองท้อง ถึงเวลาสนิเกอร์ส
เบอร์ดี้โฉมใหม่ เบอร์ดี้เข้มหนึ่งในใจคุณ นี่คือ 5 นาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องของเจมี่บาร์ดี้ ถ้าคุณไม่ได้เร็วแบบนี้เผื่อเวลาช็อปที่สนามบินเถอะครับ ถ้าไม่อยากคว้าน้ำเหลว
นี่เลย Dutchie Summer Collection Blue Hawaii Mango Tango และรสใหม่ Pink Lemonade หอมเย็นเคี้ยวสนุกอร่อย Dutchie Summer ร้อนนี้เท่านั้นต้องลอง
อร่อย
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน
สวัสดีค่ะสวัสดี
แพทริยานะครับวันนี้มาเริ่มจากเจ้าแม่ใบ้หวยคนล่าสุด
ค่ะน้องมิ้นนะคะน้องมิ้นณัฐวรานะคะเมื่อวันนี้เป็นวันที่1ก็คือวันที่หวยออกนะคะ1